ก็อต อิทธิพัทธ์ ริชชี่ อรเณศ เปลี่ยนตรุษจีนเป็นวาเลนไทน์ อวดโมเมนต์ความหวานทำเพื่อนดาราแซวหนักถึงบอกเป็นภรรยา ตั้งแต่เปิดตัวเปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นในจอกลายมาเป็นคู่จริงนอกจอก็มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนคลับได้ฟินกันเพียบสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มก็อต อิทธิพัทธ์กับนางเอกสาวริชชี่ อรเณศที่นับวันความสวีทยิ่งเพิ่มมากขึ้นจนแฟนๆฟินกระจาย อย่างล่าสุดก็อต อิทธิพัทธ์ก็เพิ่งจะออกมาเปิดเผยรูปคู่กับริชชี่ อรเณศในช่วงเทศกาลตรุษจีนแต่ดูจากรูปแล้วน่าจะเป็นรูปของเทศกาลวันวาเลนไทน์มากกว่า เพราะฝ่ายหญิงทั้งซบทั้งจับหน้าแถมยิ้มให้กล้องหวานเจี๊ยบ แต่ก็คงสู้ความหวานของความรักของทั้งคู่ไม่ได้ซึ่งหนุ่มก็อตก็ได้เขียนแคปชั่นบอกว่ามีคนมาเกาะแกะครับ งานนี้ก็ทำเอาเพื่อนๆดาราเข้ามาแซวกันหนักมากทั้งคริส พีรวัสที่บอกว่าก่อนหน้านี้ก็เจอเพื่อนยากอยู่ละหลังจากนี้คงยากจะได้เจอเพื่อนนะครับฮ่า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 ส่วนนนกุลก็แซวถึงขั้นบอกว่าเป็นภรรยาพี่ก๊อตใส่แหวนให้ภรรยาผิดนิ้วปะครับ ส่วนทางด้านแฟนๆก็มาบอกว่านี่มันคนอวดแฟนชัดๆแฟนสวยมาก นายตัวร้ายกับยายวอแวพร้อมบอกว่านี่แค่ตรุษจีนถ้าถึงวาเลนไทน์ฉันเตรียมเข้า ไอ ซี ยู เลย ส่วนทางด้านสาวริชชี่ก็ลงภาพคล้ายๆกันพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า Love is being stupid together จนหลายคนเข้ามาแซวความหวานว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากเห็นรูปคู่แล้วกรี๊ดจนคอแตก เจอคนคลั่งรักสองอัตรา และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ